ถ้าใจหยุดเสียแล้วโลกธรรมกระทบก็ไม่ได้ หลวงปู่วัดปากน้ำ พระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร ถ้าใจหยุดเสียแล้วโลกธรรมกระทบก็ไม่ได้ เหตุนี้ต้องคอยระวังตัวทีเดียว ระวังตัวอย่าให้เศร้าหมองขุ่นมัวได้ ถ้าเศร้าหมองขุ่นมัวได้เพราะตัวโง่ไม่ทันกับดวงจิต โง่กว่าดวงจิต ไม่ทำจิตให้หยุดเสีย ทำจิตปล่อยไปตามอารมณ์ ไปกินกับอารมณ์ เมื่อเสื่อมลาภเสื่อมยศติเตียนทุกข์เข้าไประดมได้เช่นนี้ ก็ทำจิตให้เศร้าหมองขุ่นมัวไม่ผ่องใส เมื่อจิตไม่ผ่องใสนั่นลงโทษตัวเอง ไม่ใช่ลงโทษใคร 25 เมษายน 2497 กดถูกใจให้เป็นกำลังใจ สาธุได้บุญ แชร์ต่อเป็นธรรมทานได้บุญมหาศาล ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ โรงเรียนเตรียมพุทธศาสตร์สิริ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ